สวัสดีครับน้ำมนต์สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับน้ำมนต์ครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำมนต์
สวัสดี
น้ำมนต์ค่
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
น้ำมนต์ฝันแม่นครับท่านผู้ชม
ะ
ครับ
เขามาจากงวดแล้วครับนี่
สองงวดติด
สองงวดล่ะ
สองงวดติดครับ
ค่ะ
สองงวดติดครับแล้วก็ได้มาบุกปลาปามครับที่
ครับผม
ปลาปามเพิ่นใส่ตัวเลขมาให้ FC เบิ่งนะครับ
ครับตัวเลขเป็นป้ายทะเบียนรถของเพิ่นเนาะครับเนาะของน้ำมนต์เองน้ำมนต์ถือโซ่
โอ้เพิ่น
FC เพิ่นนะครับ
ค่ะ
ทะเบียนรถ4918เนาะครับเนาะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าจังไดก่อนน้ำมนต์
ค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่คะฝันว่าลูกไฟตกใส่รถนั่นแหล้วค่ะ
ตกที่ท้ายรถ
อืม
ตกใส่ท้ายรถค่ะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยบ่คิดว่ามันสิออกท้ายมัน
ครับตัดเลนเนาะครับเนาะ
ค่ะตัดเลนเอาผู้ใดตัดเลนก็ได้
อัน โอ้ยเนี่ยขอโทษขออภัย1881ได้ครับเนาะงวดที่แล้วก็ดีเนาะวันก่อนนี่ครับงวดนี้
ค่ะ
แล้วก็มา
เข้ามาอีก
98
98 98ครับ FC
ค่ะ
ตัดเลนงวดนี้ออกวันที่2ได้ครับ FC เนาะเลขออกวันที่2ครับเพราะว่าวันที่1ตรงกับวันหยังก่อนฮะ
วันแรงงาน
วันแรงงานค่ะ
วันแรงงานครับ FC เนาะออกวันที่2ครับฝันแนวใดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่าลูกไฟนั่นตกมาใส่หน้ารถตกมา
ตกอีกแล้ว
จ้าตกมาใส่ฝากระโปรงรถเลยจนหน้ารถนั่นงุ้มลงแล้วท้ายมันเงื้องขึ้น
ลูกไฟน่ะมันมาแต่ไสครับลูกไฟนั่น
จักลูกไฟมาแต่ไสบ่ฮู้แต่ว่ามันลอยมาแล้วมันมาตกหน้ารถลอยขวมหลังคาบ้านมามันมาตกใส่หน้ารถเลยหยังวะ
ห่วย ครับ
แล้วบัดนี้หน้ามันจมลงจังว่าโอ้ยลูกไฟคือสร้างตกลงมาใส่หน้ารถว่าซั่นพ่อออกมามึงลูกแล่นออกมามึงฝันว่าลูกแล่นออกมามึงแต่รถบ่เป็นหยังรถนั่นยังคือเก่าบ่มีไฟบ่มีหยังเข้า
ลูกไฟใหญ่บ่ครับ
ลูกกลมๆลูกใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้
โลนลงมาเลยใส่ฝากระโปรงรถเลย
ลูกไฟสีหยังครับสีไฟเหรอเนาะ
จ้า มันเป็นสีไฟแต่ว่าตกใส่รถบ่มีไฟเด้
บ่ครับ
บ่มีไฟเลย
ครับ
แต่ว่ามันเป็นแต่อันมันบ่มีไฟหรอกแต่ว่ามันเป็นลูกดำๆบัดนี้
อืม
ตกใส่รถแล้วมันลูกดำๆวางอยู่ใต้ท้องรถ
ครับ
ครับ
หน้ามันงุ่มลงแล้วมันอยู่ใต้ท้องรถนี่แหละค่ะ
ครับผมรถกระบะคันเก่านี่
ค่ะรถกระบะคันเก่า
ทะเบียนก็ตัวเก่านี่
ทะเบียนก็ตัวเก่านี่ล่ะ
ครับผม
ตัดเลนเอา
คันถามมันให้ตัดนี่จะตัดแนวใดครับอันน้ำมนต์ให้ FC เพิ่นนี่ทะเบียนครับเดี๋ยวให้เบิ่งทะเบียนก่อน4918ครับเนาะนี่
ค่ะสี่เก้า
4918
นี่
หนึ่ง
4918
แนมเบิ่ง
4918
ครับ
บาดนี้
คิดว่าจะขอคิดว่านะตัดเลน49นี่ล่ะ
49
49จ้า
ครับ
4918เนาะ
ครับ
คือสิตัดเลนแต่49นี่แหละค่ะตัดเลนแต่ทางหน้านี่นะคะ
49 ครับ
ค่ะ
4994
จ้า4994ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
คันถามเป็น3ตัวก็ให้ FC เพิ่นจับใส่เอา
จ้าคันแม่น3ตัวให้ FC เพิ่นจับใส่เอาเลยค่ะ
ผมว่านี่คันถ้าดวงไฟตกลงมา นี่มันก็อาจสิเกี่ยวกับตัวเฮาก็ได้เด้ครับอาจสิเป็นลูกแก้ววิเศษก็ได้เนาะหล่นลงมาจากฟ้าอายุจักปีล่ะครับนี่ตอนนี้
จ้ะ อายุ42ปีค่ะ
อายุ42ปีครับ FC ครับบ้านเลขที่เท่าใดครับ
จ้ะ บ้านเลขที่อัน158ค่ะ
158ครับ
ค่ะ
ลองกันไว้นำเพราะว่าตกลงมาใส่
ค่ะ
หม้องจอดรถอยู่ในบ้าน
หม้องจอดรถอยู่ในบ้านแล้วมันก็ขวมหลังคาบ้านมาตกใส่หน้ารถเลย
ครับ นั่นสิเป็นแนวนี้
ค่ะ
สิมีโชคล่ะครับรถค้ำรถคูนเนาะเข้ามาหลายงวดครับ
ค่ะ
เข้าสองงวดเนาะค่ะเนาะ
2 งวด
ค่ะ 2
ติด
ค่ะ
งวดติดแล้วค่ะ
ครับ
ถ้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สามค่ะบ่าวแอม
ครับผมครับ
ค่ะ
งวดที่3ครับออกวันที่2เมษาพฤษภา2 พฤษภา
2 พฤษภา ค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ จั่งใดอีกครับบาดนี้ฝันจั่งใดอีกแหน่
มันบ่ฝันแล้วมันหูเมื่อขึ้นมาย่างมาเมืองรถแล้วรถยังสภาพเก่าบ่มีหยังก็มาเมือง
บ่เป็นหยัง
จ้ะ
ครับ
เมืองแต่ทะเบียนรถบัดเมืองแต่ทะเบียนรถเจ้าของก็เลยลบไปนอนต่อ
ครับ เอาครับท่านผู้ชมเนาะแนวทางครับคันถ้าชื่นชอบมักเลขชุดนี่ก็ลองเอาไปตัดเล่นลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อมีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับขอบคุณหลายๆครับคุณอาขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบัคุณ
บ
น้ำมนต์ขอบคุณ
ค่ะน้ำมนต์
ครับ
ค่ะ
ค่
ผมเนาะ
ขอบคุณ
ะ
ตอนนี้ก็
น้ำมนต์หลายๆครับขอบคุณครับ
อยู่ในป่ายางครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะทะเบียนรถของน้ำมนต์ครับ FC น้ำมนต์ครับมั่นใจว่าทะเบียนรถนี่ จะบ่พลาดครับ FC เนาะก็จับเล่นอยู่ในนี้แหละครับท่านผู้ชม4918 4918ครับ แสงลูกแก้ววิเศษเหาะลงมาจากฟ้าครับแตกแสงมาบๆครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นอายุครับ42ปีครับบ้านเลขที่นี่518 518ครับเป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะครับ FC ก็ลองจับเล่นเบิ่งเอาครับตัดเล่นเอาครับท่านผู้ชม4994ครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ